ครับก็สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับ คลิปนี้ก็สิพามาเบิ่งต้นไม้ใหญ่เนาะครับ แต่ว่าเพิ่นก็ได้หักทำการหักลงมาครับ เพราะว่าแฮงของสายฟ้าเนาะครับ สำหรับต้นหยังผมก็บ่ฮู้ครับ เพราะว่าผม ก็เข้าป่ามาเจอครับ มาเจออยู่ในกลางป่า แต่ว่าก็มีลักษณะใหญ่เนาะครับ บ่ฮู้ว่า ฟ้าผ่าลงมา เฮ็ดจั่งใดครับ เพิ่นจั่งได้สามารถได้หักลง เบิดทั้งต้นเลยล่ะครับ ก็ถือว่าเป็นไม้ที่มีอายุหลายปีเนาะครับ พี่น้องก็เบิ่งนำกันเด้อครับ เคยเจอบ่ครับ สามารถ นี่ครับ เปลือกเพิ่นแตกทะลุออกมาเลยครับ เปลือกแล้วก็ลำต้นของเพิ่นเนาะครับ กระเด็นออกมาทางนอก ก็ถือว่า ต้นไม้ใหญ่ครับ แต่ว่าก็สามารถหักลงมาด้วย แฮงของฟ้าเนาะครับ สายฟ้าเพิ่นฟาดลงมาครับ เดี๋ยวผมสิพา พี่น้องเบิ่งคัก คักๆครับ ว่า เพิ่นใหญ่ขนาดใดครับ นี่ครับ เบิ่งเอาเด้อครับ แต่ว่าเปลือกอิหยังต่างๆก็แตกกระเด็นออกเบิดแล้วครับ นี่ครับ แตกทะลุออกเบิดเนาะครับ เบิ่งเอาเด้อครับ ก็บ่ฮู้ว่าต้นหยังครับ เพราะว่าก็บ่เห็นใบของเพิ่นเนาะครับ ใบเพิ่นก็สิถูก ง่าไม้หรือว่า เถาต่างๆครับ ปกคลุมไปเบิด อ่า นี่ครับพี่น้องเฮาก็เห็นแวบๆเนาะครับ เห็นสมุนไพรครับ นี่ครับ มีสมุนไพรนำครับ แต่ว่าก็คงสิกระเด็นออกมาจากต้นไม้นะครับ เพราะว่าแฮงฟ้าเนาะครับ ก็ถือว่า มีความแฮงเติบครับ ครับเบิ่งไปพร้อมๆกันครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องย่างเบิ่งสมุนไพรก่อนเนาะครับ นี่ครับเจอแล้วครับ ตอนแรกผมก็บ่ได้สังเกตครับก็สังเกตตั้งแต่ ต้นไม้นะครับ ว่าเพิ่นแตกกระจายไปจั่งใดแน่ครับ นี่ครับก็คือกระแตไต่ไม้เนาะครับ หรือบางที่เพิ่นก็สิเอิ้น ใบหูช้างเนาะครับ ก็เอิ้น กันคนละอย่างเนาะครับ แต่ละพื้นที่นี่ครับ ลักษณะหัวของเพิ่นเด้อครับ เพิ่นก็สิขึ้นอยู่ตามต้นไม้แหละครับ ก็ถือว่าเอามานำเป็นไม้ประดับก็ได้ล่ะครับ ปลูกไว้ตามบ้านตามเรือนเฮาก็ส่วนมากเฮาก็มักนิยมนำมาปลูกครับ ตามต้นไม้ แถวที่สวนที่บ้านเฮาเนาะครับ ครับสมุนไพรตัวนี้ก็ จัดว่ามีคุณประโยชน์หลายอย่างครับ แต่ว่าเราก็อยากเตือนกันแหน่จักหน่อยเนาะครับ การนำไปใช้นี่ ก็ให้ระมัดระวังครับก็ควรปรึกษาผู้ที่เพิ่นรู้ก่อนครับก่อนนำไปใช้ บ่ควรสินำไปรับประทานเองครับ โดยเฉพาะการรับประทานเนาะครับ ครับก็มาเบิ่งสรรพคุณของเพิ่นครับนี่ลักษณะใบของเพิ่นเด้อครับ เงาเพิ่นนี่มี เงาหรือว่าหัวเพิ่นนี่ก็มีรสเบื่อแหละครับ มีรสเบื่อแต่ว่าพวก สรรพคุณดีของเพิ่นก็มีครับ สามารถบำรุงโลหิตหรือว่าเฮ็ดให้ โลหิตหมุนเวียนเนาะครับ ขยายหลอดเลือดต่างๆ แก้มือเท้าเย็นชาครับ แก้มือเท้าเย็นปวด รักษา ปอดพิการครับ แก้เบาหวาน แก้หอบหืดครับ แก้กระหายน้ำต่างๆ หรือว่าสินำไปแก้ริดสีดวงจมูกครับ เป็นยาเบื่อพยาธิก็ได้ ซอยขับปัสสาวะหรือว่าปัสสาวะกระปิดกระป๋อยล่ะครับ ปัสสาวะขุ่นข้นเหลืองเข้ม ต่างๆครับ สามารถนำไปใช้ได้เนาะครับ หรือว่าปัสสาวะสิมีเลือดปนผสมออกมาครับ แก้นิ่วต่างๆ นี่ครับก็คือลักษณะหัวหรือว่าเงาทางในของเพิ่นเนาะครับ ก็มีลักษณะสีขาวๆ ออกเหลืองๆจักหน่อยครับ ก็สรรพคุณเพิ่นก็ยังมีอีกหลายอย่างครับบ่ว่าสิเป็นแก้ไตพิการเกี่ยวกับโรคทางเดินปัสสาวะครับ เหงานำมาพอก แก้อาการ ปวดบวมก็ได้ครับ หัวของเพิ่นเด้อครับ หรือว่าสินำหัวกับใบครับ แต่ว่าเพิ่นก็มีสรรพคุณคล้ายกันเนาะครับ หัวกับใบของเพิ่น ใส่ ตำพอกแผลหรือว่ารักษาแผลเรื้อรังต่างๆครับ แผลผุพอง หรือว่าแก้ฝีหนองครับ นำหัวกับใบเพิ่นมา ใส่ได้ครับ แต่ว่าส่วนมากเพิ่นก็สินำหัวของเพิ่นเนาะครับ มา เฮ็ดเป็น ยาแก้พวกรักษาแผลต่างๆครับ แก้ฝีหนอง ครับนี่ก็ เฮาก็เบิ่งสรรพคุณเพิ่นก็ จักหน่อยเนาะครับ มันก็มีหลายอย่างครับ ส่วนสรรพคุณเพิ่นก็ยังบ่ทันเบิดส่ำนี้ดอกครับ แต่ว่าผมก็แนะนำไว้พอรู้จักคร่าวๆครับ นี่ครับเฮาก็ผมก็สิได้นำไปปลูกล่ะครับ เพราะว่าเพิ่นก็ได้กระเต็น ออกมาจากต้นไม้แล้วครับ ปล่อยไว้ก็คงสิบ่ยั่งเนาะครับ ส่วนเศษไม้นี่ก็แตกกระจายไปต่างๆครับ มื้อนี้ว่าสิพาพี่น้องมาเบิ่ง ไม้ฟ้าผ่าเนาะครับ ไม้ต้นใหญ่ฟ้าผ่าหักลงมาครับ แต่ว่าก็มาเจอสมุนไพร นี่ครับสำหรับใบของเพิ่น ส่วนเฮาสินำไปใช้ก็ขอให้ปรึกษาผู้ที่เพิ่นเชี่ยวชาญเด้อครับบ่สมควรนำไปใช้เองโดยพละการครับ เพราะว่าเพิ่นก็มีรสเบื่อเมาแหน่ ถ้าเฮาเอาไปเฮ็ด ผิดวิธีหรือว่าเอานำไปใช้บ่ถูกวิธีก็สิเป็นอันตรายต่อเฮาล่ะครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้เด้อครับ สวัสดีครับ